101ไม่ยกไม่เบรกไม่ตัดเลนและเข้าเลนขวาซ้ายหักศอกแล้วก็ในโค้งไม่รับด้วยไปครับ
ได้
ปั๊บ
อื้อหือ
อืมอืมอืม
โอ้โห
อืม
ถูกใจผม
ไม่ยกไม่เบรกพี่ไม่ตัดลายพี่ น้ำกิ้งมานี่เลยพี่กดน้ำ
เยี่ยม คือสุดยอดครับ10ไม่หักครับผม
ติดไม่หักนะ
ไม่หักครับ
ได้รับเกียรติน้องปายนะครับให้ความไว้วางใจนำรถคันนี้คันใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งออกตกแต่งภายในเสร็จปุ๊บมาต่อทำช่วงล่างที่ AC Power เลยนะครับ ของเดิมอาการที่ขับมาเป็นยังไงบ้างครับพี่เข้ม
ตกหลุมก็มีโค้งๆก็ไม่ถือว่านิ่งได้100%
ยังคงอยู่ขับไม่สบายเนาะ
ครับผม
ทีนี้ผมให้พี่เข้มลองนั่งตำแหน่งหลังเพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าน้องปายน่าจะชอบไหมผมขออนุญาตซิ่งได้ไหมครับพี่เข้ม
จัดเลยครับผม
จัดเลยนะครับขออนุญาตซิ่งนิดนึงนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่120ปล่อยมือด้วยครับ
โอ้โหนิ่งมากครับ
ปล่อยมืออยู่นะครับ ปล่อยมืออยู่นะครับ
โอ้โห
นี
โอ้โห
่ ยกซ้าย กดอย่างนี้ผมตบขวาเหมือนเราจะซิ่งนี่
โอ้โห
ข้างหน้ามีรถช้าขอซิ่งหน่อยตบซ้ายอีกทีนึง โยกอย่างนี้เลย
โอ้นิ่ง นิ่งครับ
นี่มันตู้ซิ่งชัดๆนี่140นะครับพี่เข้ม นี่
โอ้
โยกซ้าย นี่ นี่อยู่ในลาย นี่ ยกขวา140นะครับ
คืนกลับได้เร็วแล้วก็นิ่งมากนะพี่เหมือน
แน่นอนครับ
ช่วงที่เราเปลี่ยนช่องจราจร แล้วก็กลับมาแล้วก็นิ่ง
สังเกตว่าเวลาโยกแล้ว body จะคืนตัวกลับได้เร็วขึ้นกว่าเดิม
นิ่งมากเลยครับนุ่มด้วยครับ
ด้านหลังกระดอนน้อยลงเลยไหมครับ
ใช่ครับคือ เวลาถูกรอยต่อถนนนะไม่สะเทือนถึงหลังมากเลยครับ
ข้างหน้าโค้งนะครับพี่
ครับ
เข้มอยากได้ธรรมดาหรืออยากได้แบบพิเศษ
ประมาณนี้เลยครับได้นะครับ โอ้สุดยอดครับ <laughs> ชอบพี่ โอ้
เป็นไงครับ
โอ้โห ความเร็วเมื่อกี้นะครับผมยังไม่เห็นเรือนไมล์นะครับนี่
ครับ
ผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ110
ไม่จะอยู่ประมาณ 7-80 ครับพี่ โช้คหน้าหลังเป็น Profender ด้านหน้าเป็น Fit Series แต่ด้านหลังผมบอกเลยว่าตัวนี้เกตนะพวกรอยต่อถนนน่ะละเอียดเลยมันจะไม่ตึงขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เรามีการ rewound ปรับค่าน้ำหนักใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของรถคันนี้เลยโดยตรง
ผม
แล้วก็ signature จากร้านเราครับกันโคลงจาก AC Power ครับกันโคลงหลัง AC Power Twin Arm ครับขั้นเทพเข้าไปช่วยเรื่องของการทรงตัวทำให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ เกาะถนนสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ ล้อก็หล่อๆครับ
ครับ
lenso Wheel ครับ JTV หรือ Ventus นะครับ Hyper Back ขอบ18 18คูณ 8.5 ET 40 อย่างเฟี้ยวครับ อย่างเฟี้ยว ยางตัวนี้ผมใช้เป็นยาง Nexen SU1 ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นยางที่ดีมากๆสำหรับรถแนวๆนี้นะครับ ทั้งเกาะถนนแล้วก็นุ่มเงียบ ผ่านฉลุยครับ รถคันนี้พร้อมแล้วครับ
ครับ
ส่งงานนะครับ ขอบคุณพี่เข้มากๆ แล้วก็ขอบคุณน้องปายปายด้วยครับ
ครับ
ฝากไปติดตามช่องน้องปายด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องปายปายจะมีรีวิวว่ารถคันนี้ที่ทำออกไปเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับปึ้งคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอด <laughs>